ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นกวักมรกตกันนะครับผม หลังจากเราปลูกไว้สักพักหนึ่งนะครับ เขาจะมีต้นเล็กขึ้นมาอีกประมาณสามต้นนะครับ นี่คือต้นแม่ของเขาครับ แล้วก็หนึ่งต้น สองต้น สามต้น วันนี้เราก็จะมาแยกเขาลงกระถางกันครับ แล้วก็ใช้มือรองอย่างนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นกระถางเล็กครับ
แน่นมาก
แน่นมากไหม
โอ้โห
ดูรากเขา
โหดูล่ะ
ดูรากเขาครับนี่ ก็จะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะครับ นานาใช้ไม้เขี่ยช่วยพ่อหน่อยค่ะ เราจะเขี่ยดินออกจากรากเขานะครับผม อืม
โหนี่มันอะไรอ่ะ
เขาก็จะมีเง่าอยู่ใต้ดินค่ะนานาดูสิ เฮ้ยเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ ออกหมดหรือยัง โอเค หลังจากออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะก็จะมาตัดต้นลูกเขาออกสามต้นนะครับ จะได้ขยายพันธุ์เขา แล้วก็ใช้มีดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไกลๆนานๆนะคะ คิกๆๆไม่เป็นไร แล้วก็เฉือนออกนะครับ ต้น อ่ะ ถือไว้ให้พ่อหน่อยค่ะ
อืม
สามต้น โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นแม่เขาครับไปปลูกในกระถางกัน แล้วก็จะทาปูนแดงกันที่แผลที่เราตัดมานะครับ ใช่ จะได้กันเชื้อราครับ เก่งมากค่ะ ใช่ ดีค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ ทิ้งเขาประมาณ สิบห้า นาทีให้เขาแห้งครับผม โอเคครับ วัสดุปลูกเราก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับ แช่น้ำไว้ครับผม หนึ่งคืน แล้วก็มูลวัวครับ ขอบคุณค่ะ แกลบค่ะ เพอร์ไลท์ค่ะ หนึ่งกรัม
แค่หนึ่งเองเหรอ
ใช่ เพราะว่าเราปลูกเล็กๆ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เด็กหญิงนานา เก่งมากเลย
Mix, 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 so, say, say, say.
ผมแล้วก็เตรียมกระถางครับ รองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับครับ โอเค จัดให้ตรงกลางนะครับ เทเลย เก่งมาก เสร็จแล้วค่ะ